ไหน
ไม่คำว่ามีของพี่นี่คือ เข้าใจเองนะคำว่ามีของพี่นี่คือ เห็นแล้วรู้เลยว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจพี่เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่จริงๆมันไม่ใช่มันพออาจารย์อ้อมบอกว่ามันคือตรงนี้ความรู้สึกความปิติความเมตตา พี่ก็เลยเข้าใจแล้วว่าอันที่เราเข้าใจว่า สิ่งที่เรามีมันต้องเป็นอย่างนี้เพราะเราไปฝังแต่จิตที่ว่า คือกายสิทธิ์อ่ะของศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ของศักดิ์สิทธิ์เสกได้อะไรแบบเนี้ย ฉันให้เธอเป็นอย่างนี้นะฉันให้เธอถูกหวยนะฉันให้เธอ อะไรอย่างเงี้ยเราไปเข้าใจแค่อย่างนั้นเราเข้าใจว่าอันนี้คือของวิเศษ
มันใช่ค่ะแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด
อ๋อ
มันแค่เม็ดถั่ว แต่สิ่งที่พี่มีอ่ะมันเป็นแตงโมมันเป็นลูกมะพร้าวเป็นแซงเป็นทลายพี่เข้าใจนะแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามันคืออันนั้น
ใช่
พี่ไปหลงว่าอันนี้คืออันนั้น
ใช่ ใช่
พี่ต้องโดนขยี้อีกเยอะ เพราะกว่าอาจารย์จะมาถึงตรงนี้อาจารย์คุยกับพระผู้สร้างเนี่ย ตอนนั้นอายุ17ปีตอนนี้จะ50เนาะ17ปีจะเริ่มมีโจทย์เข้ามาให้แก้ เข้ามาให้ ซักถาม มันเยอะค่ะทุกเรื่อง คือตอนแรกนั่งสมาธิ เรียนอะไรวะนั่งสมาธิกูโคตรเบื่อเลยเด็ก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 เนาะ พอเรียนเสร็จเฮ้ย จนโรงเรียนจะปิดอ่ะ คือมันไปแบบอีกมิติหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ เพื่อนมาสะกิดเฮ้ยมึง เมื่อไหร่มึงจะออกจากสมาธิเขาออกโรงเรียนจะปิดแล้วเขาจะปิดห้องพอโรงจะมาปิดแล้ว ถึงรู้ว่าเฮ้ยเวลาเราไปอีกโลกหนึ่งมันนิดเดียวของแต่ว่าโลกนี้มันเวลามันล่วงเลย
นิดเดียว พี่แม้กระทั่งพี่มีความรู้สึกว่าพี่บาปเองนะอาทิตย์หรืออาทิตย์ก่อนหน้าเนี้ย พี่เป็นแบบว่าวุ่นวายใจแม้กระทั่งพ่อพี่ยังไม่อยากจะคุยด้วยเลย แม้กระทั่งแม่พี่ก็รำคาญแม่สามีพี่ก็รำคาญพี่ไม่ได้อยากได้ยินเสียงใครเลย พี่ไม่รู้ว่าพี่อยากไปไหนตอนย้อนไป2 อาทิตย์ที่แล้วนะ อะไรก็ได้